วันนี้เราสองคนนะคะ ก็ได้มาร่วมพิธีเปิดงานกาชาด Mahasarakham เดี๋ยวจะให้ดูบรรยากาศนะคะว่างานกาชาดวันแรกสารคามเป็นยังไงบ้างนะคะ แมงดาคือเป็นตาแสบ
ค่ะ
แมงดาตัวละสิบห้าบาท
สิบห้าบาท
สิบห้าบาท เดี๋ยวกินให้ดูนะคะ
มัน
อ่ะ มาดูใกล้ๆค่ะ วิธีการกินแมงดานะคะ
อ่าแม่แม่แกะให้
อ่ะให้แม่แกะให้ มาดูว่าเราจะได้กินอะไรมัน แกะให้เบิ้งนะจ้า
ค่ะค่ะแกะแล้วค่ะ
อ่า เอาปีกออก
อันข้างหน้าจะเป็นเนื้อสิลูกเนี่ย
อ
จะเป็นเนื้อื
ม ใส่ซอสพร้อม ใส่เลย
ค่ะ
เนี่ยใส่ซอสใส่พริกไทย
ค่ะค่ะ
กระจ่ามันด้วยว่าแม่
ค่ะข้างในมันจะมันจะมีเนื้อขาวขาวเขียวๆค่ะ
อืม
ค่ะ
เนื้อมันน้อยมากเลยค่ะ
ค่ะแล้วมันเป็นสีลมไทยนะคะ
อ๋อ ภาษาอีสานเขาเรียกว่าฮีดกินนะคะ
ค่ะ
อืม หอม
ค่ะหอมค่ะ
กลิ่นแมงดาแบบ original นะคะ อันนี้ไม่ต้องให้เยอะค่ะ
อ่าจะสีใช้ซอสไหนค่ะอันนี้อ่ามีช้อน
ก็ต้องสอนจ้ะเลิศ
ใช้ซอส ปั่นแก้วละสามสิบจ้า
นี่เลิศมีขาแมงดาเข้าไปด้วยถ้าอยากกินแมลงทอดนะคะ ให้มาร้านนี้อยู่แถวๆกับเทคนิคนะคะ เทคนิคสารคามนะจ๊ะสั่งนมปั่นได้นะน่ากินจังเลยเอาเอาแบบนี้แก้วนึงนะคะพี่เรือ
ปั่นแก้วนึงนะคะ
ขอถ่ายลง YouTube หน่อยนะคะ
รับบัตรสิบบาทเลยค่ะ
ค่ะ นี่ก็เป็นบรรยากาศคร่าวๆนะคะ ที่งานกาชาด Mahasarakham อย่างนี้ก่อนนี่พูดเต็มไปหมด
เขาเรียกเสื้อคา
โอ้สีกางเกง
ขนมครกไหมคะสองยี่สิบบาทจ้า
มาก สำหรับงานกาชาดนะคะ จริงๆ Mahasarakham เนี่ยจะมีงานประจำจังหวัดก็คือบุญเบิกฟ้าและงานกาชาดแต่ว่าไม่ได้จัดมาสองปีแล้วเพราะว่าโควิดนะคะ อันนี้ก็มาจัดแต่ก็อาจจะตรงกับช่วงฤดูฝนนะคะ เราก็มาลุ้นกันนะคะ เดี๋ยวเพียรกับออดี้จะช่วยกันปักตะไคร้เพื่อให้ทุกคนมาเดินโดยที่ฝนไม่ตกนะคะ วันนี้ก็เป็นการเปิดงานวันแรกนะคะ วันที่ ยี่สิบสอง นั่นเอง ซึ่งงานกาชาดเนี่ยจะมีไปถึงวันที่
ยี่สิบแปดค่ะ
อ๋อ ยี่สิบสองถึงยี่สิบแปด เดือนนี้นะคะ เดือนนี้ยังวะเดือนกรกฎาคมนะคะ
เดือนกรกฎาคมค่ะ
ปีนี้ก็จะเป็นแค่งานกาชาดไม่ได้มีบุญเบิกฟ้า ส่วนใครอยากรู้ว่าประเพณีบุญเบิกฟ้าอะไรยังไง Mahasarakham นะคะ ก็ต้องติดตามในช่อง YouTube มาดามเพียรนะคะ แต่วันนี้หมดแรงแล้วเพราะจอดรถไกลมากแม่ ถ้าไม่ใช่งานกาชาดฉันไม่เดินนะคะ นี้เพราะว่าจะต้องเดิน ตั้งแต่ อ๋อข่อยตื่น จอดรถไว้ตั้งแต่ศาลหลักเมืองแล้วก็ยางผ่านสวนสุขภาพโรงเรียนที่ฉันเรียนโรงเรียนนี้ค่ะ โรงเรียนเพียรนะคะ สารคามพิทยาคมนะคะ แล้วก็ข้างหน้านะคะ ก็จะเป็นศาลหลักเมืองเป็นเทคนิคตรงนี้ก็มีโรงเรียนอุ้ยคือคือยางไกลปะคะ นี่มีดอกกุหลาบด้วยนะคะ หวานหวาน มีดอกกุหลาบ